หนูชื่อน้องเพลง วันนี้จะมาขัดรองเท้า มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่คือรองเท้าที่เปื้อนดิน นี่คือวิ่ง ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีสี อันนี้คืออันเก่า เปื้อนมือ นี่หนูไม่ใช่แล้ว มันดำ นี่กลิ่นหอม ดูนะคะ ไม่เปื้อนมือ เด็กใช้ได้ค่ะ งั้นมาขัดกันเลย มันจะแต้มเข้าไป แล้วก็ขัด ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ มันขัดง่ายแล้วก็ลื่น ใช้แค่สามครั้งสองครั้งพอนะคะ มันเปลืองค่ะ ข้างนี้เสร็จแล้ว เรามาเทียบกับข้างที่สกปรกที่หนูยังไม่ได้ขัดกันนะคะ ลองเทียบได้เลย ข้างนี้ ตรงนี้เปื้อน มันดิน ข้างนี้ไม่เคย ไม่มีเปื้อนเลย หนูต้องมาขัดอีกข้างหนึ่งที่จะไปโรงเรียนค่ะ ใช้เหมือนเมื่อกี้ที่หนูบอกไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมที่จะไปโรงเรียนค่ะ หนูเล่าแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย